สวัสดีค่ะอาจารย์ดร.อรวิยางามสวัสดิ์นะคะ เป็น หัวหน้าโครงการวิจัยย่อยที่2นะคะสำหรับโครงการวิจัยย่อยที่ 2 จะเป็นการค้นหาอัตลักษณ์ของชุมชน ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ค้นหาสินค้าท้องถิ่นนะว่าพวกบริการชุมชนนะคะ ที่ชุมชนมีศักยภาพอยู่แล้ว หรือบางอย่างที่คนในชุมชนมีความสนใจ หรือว่ามีความต้องการที่อยากจะมีความรู้เพิ่มเติมเนี่ยทางโครงการวิจัยของเราก็จะทำการเชิญผู้เชี่ยวชาญทางวิชาชีพนั้นๆเนี่ยมาอบรมเพิ่มเติม เราจะทำการในเรื่องของการรวบรวมฐานข้อมูลนะคะการที่จะพัฒนาต่อยอดโดยใช้เรื่องของกระบวนการ Design Thinking นะคะร่วมกับคนในชุมชนด้วยนะคะพัฒนาเป็นสินค้า Product ตัวใหม่ขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็การต่อยอดตัวสินค้าดั้งเดิมเพื่อสร้างรายได้นะคะแล้วก็สร้างอาชีพใหม่ๆให้กับคนในชุมชน
อาจารย์ทิชากรเกษรบัวนะคะ เป็นผู้ร่วมโครงการวิจัยนะคะ มีหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่ค่ะประสานงานกับชุมชน เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนโครงการวิจัย นอกจากนี้ก็ยังทำในเรื่องของการเก็บฐานข้อมูลของผู้สูงอายุค่ะสอบถามผู้สูงอายุในชุมชนว่าท่านใดที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งหรือส่วนร่วมกับด้านของการท่องเที่ยวในชุมชน ให้ทำการลงบันทึกข้อมูลเก็บไว้ในฐานข้อมูลของชุมชน เมื่อมีการรับนักท่องเที่ยวครั้งต่อไปอะค่ะเราก็จะเชิญท่านผู้สูงอายุที่มีศักยภาพเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยว นอกจากนี้ก็ยังทำในเรื่องของการออกความคิดเห็นการคัดเลือกหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับหัวหน้าโครงการ
วิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ คือจะต้องลงพื้นที่สำรวจชุมชนนะคะ ซึ่งเราก็ได้ผู้ร่วมวิจัยคุณชนกนันท์ปิ่นทองนะคะ จะช่วยในเรื่องของการประสานงานกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ แล้วก็ลงไปยังบ้านของแต่ละคนนะเพื่อที่จะดูว่าเขามีสินค้าหรือว่ามีบริการมีของดีอะไรบ้างที่อยู่ในชุมชนนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการรวบรวมเก็บข้อมูลนะคะ จะดูว่ามันมีศักยภาพที่จะสามารถต่อยอดตัวสินค้า product ของเขาได้ยังไงบ้างนะในระหว่างนั้นเองเนี่ยเราก็จะเจอปราชญ์ชาวบ้าน เราก็จะไปขอข้อมูลนะคะ ให้เขาเนี่ยร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เพิ่มเติม เราได้จัดรวบรวมเป็นฐานข้อมูลของปราชญ์ชุมชนขึ้นมาลำดับต่อมาจะเป็นการประเมินศักยภาพว่าตัว Product สินค้าตัวไหนเนี่ยที่สามารถที่จะพัฒนานะคะให้มีศักยภาพขึ้นมาได้ มีการคัดสรรเลือกตัวสินค้าผลิตภัณฑ์เนี่ยร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐของจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็การท่องเที่ยวด้วยนะมาช่วยกันคัดเลือกว่าสินค้าไหนเนี่ยที่จะสามารถต่อยอดไปได้ นำไปสู่การเป็นสินค้าสำหรับเป็นของฝากนะคะสามารถขายออนไลน์ได้ด้วย เราก็ได้ทำการคัดเลือกออกมาทั้งหมดเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวชุมชนเองนะจะมีความโดดเด่นเรื่องของสมุนไพรมาแปรรูปนะคะ เราก็ได้ทำการอบรมให้เพิ่มเติมเชิญวิทยากรแพทย์แผนไทยจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยมาช่วยสอนการเอาพวก สมุนไพรในท้องถิ่นมาแปรรูปให้มันมีมูลค่าเพิ่มเติมมากขึ้นนะสำหรับตัวที่2นะคะก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มอาหารหรือว่าอาหารแปรรูปเนินหอมปราจีนบุรีเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของสินค้าเกษตรนะเห็ดนางฟ้าภูฐานผลิตภัณฑ์หน่อไม้นะคะผลไม้ตามฤดูกาลนะสามารถนำมาจำหน่ายเป็นสินค้าท่องเที่ยวได้นะคะเราก็จะทำการต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของบรรจุภัณฑ์เรื่องของตราสินค้านะคะลำที่3ก็จะเป็นกลุ่มศิลปะหัตถกรรมงานประดิษฐ์นะคะก็จะมีการเอาดอกไม้จันทร์เอามาทำให้เกิดรายได้ขึ้นในแง่อื่นๆเช่นทำให้เป็นดอกไม้สวยงามดอกไม้ประดิษฐ์นะคะที่สามารถให้ในโอกาสต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นนะรวมถึงพวกสินค้า DIY กลุ่มสตรีของเนินหอมเนี่ยมีการทำกันมาแล้วอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นพวกพรมเช็ดเท้าตุ๊กตาที่มีกลิ่นหอมสมุนไพรสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ร่วมสมัยนะโครงการของเราเนี่ยเป็นเรื่องของการค้นหาอัตลักษณ์ของคนในชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นก็เลยมีตัว product สินค้าที่ส่งเสริมประชาสัมพันธ์เผยแพร่ชุมชนท่องเที่ยวเนินหอมเพิ่มขึ้นมาเป็นเสื้อยืดกระเป๋าถือกระเป๋าผ้าหมวกมีต่างๆมีพวงกุญแจพวกนี้ก็จะเป็นสินค้าร่วมสมัยที่สามารถซื้อเป็นของฝากกลับไปได้นะคะหรือว่าสามารถที่จะ ซื้อเพื่อที่จะใช้เองงานวิจัยในครั้งนี้นะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนในชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงผู้สูงอายุในชุมชนนะคะจากเดิมที่อาจจะอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยให้เขามีงานอดิเรกหรือว่ามีกิจกรรมที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งนะคะในชุมชนได้หรืออย่างน้อยได้ออกมาปฏิสัมพันธ์พบเจอผู้คนนะคะได้เจอนักท่องเที่ยวนะคะได้เจอคนรุ่นใหม่ได้เจอลูกหลานเนี่ยก็จะทำให้ ชีวิตเขาเนี่ยมีความสดชื่นมากขึ้นตื่นเช้ามาก็รู้สึกว่าเหมือนมีเป้าหมายมีจุดหมายต่อไปนะคะก็หวังว่าโครงการนี้นะคะจะสามารถส่งผลให้เกิดประโยชน์กับทุกคนในชุมชนเนินหอมได้
ชุมชนท่องเที่ยวเนินหอม